ตื่นขึ้นมาเช้านี้ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงประสบพบเจอแต่ความดี บ่มีความทุกข์ทั้งปวง โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาเบียดเบียน ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 11 กันยายน 2564 เช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าที่ดีๆ อีกมื้อหนึ่งครับ ที่เฮาได้ตื่นขึ้นมาพบพ้อกัน ได้มาทำบุญใส่บาตร เชิญนะครับเด้อ เชิญกัลยาณมิตรทั้งหลาย พี่ๆ น้องๆ ทั้งหลาย ร่วมอนุโมทนา เอาบุญเอากุศลนี้นำกันทุกท่านทุกคนครับผม สาธุ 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 ใส่บาตรกันครับ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ข้าพเจ้าจงเป็นสุข ผู้อื่นจงเป็นสุข ข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไร ผู้อื่น สัตว์อื่น ดวงวิญญาณอื่น ทั่วไตรโลกธาตุ ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนา ทุกๆ ดวงวิญญาณเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ